ครับ สวัสดีครับ ผมกิต Masscof นะครับ วันนี้ก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับ มาไขข้อข้องใจของนมข้นจืดยี่ห้อ ทีพอท และก็คาร์เนชั่นนะครับ ว่ามันต่างกันยังไง ในเรื่องของผมจะไขข้อข้องใจสองเรื่องนะครับ ในเรื่องของรสชาติต่างกันไหมนะครับ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองคือเรื่องต้นทุน ต่างกันไหมนะครับ จะได้รู้ว่าเราจะเอาไปปรับใช้ให้เข้ากับราคาที่เราขาย ตามร้านที่เพื่อนๆแต่ละคนนะครับ ให้ถูกว่าจะเอาแบบไหนดีเนาะรวมถึงรสชาติ ส่วนเรื่องรสชาตินะครับ เอาเป็น taste ผมแล้วกัน เพราะว่าส่วนตัวผม ความคิดเห็นก็จะอาจจะแตกต่างจากพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าจุดเริ่มต้นของการที่มาทำคลิปนี้นะครับ เกิดจากพี่ๆในกลุ่มนะครับ ออกมา ตั้งกระทู้คำถามว่าสองยี่ห้อเนี้ยทั้งๆที่บริษัทเดียวกัน ผลิตจากโรงงานเดียวกัน อัตราส่วนผสมเปอร์เซ็นต์ของของส่วนผสมหลักนะครับ ก็มีความเท่ากัน แต่มันต่างกันยังไงบางในคอมเมนต์นะครับ บางคนก็จะบอกว่า ทีพอท มีความมันมากกว่า บางคนก็บอกชอบคาร์เนชั่นมีความ มันหอมมากกว่าฉะนั้น เรื่องรสชาติเป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ส่วนเรื่องของต้นทุนเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังเนาะให้พี่ๆไปปรับใช้ แล้วก็มาดูกันว่าสองอันเนี้ย มันต่างกันหรือเหมือนกันอย่างไรบ้างอ่ะโอเค เรามาเริ่มกันทำความเข้าใจก่อนนะครับ ทั้งสอง ทั้งสองยี่ห้อนี้คือบริษัทเดียวกันนะครับ แล้วก็ส่วนผสมหลักนะครับ ส่วนผสมนะครับ บริษัทเดียวกันแต่คนละยี่ห้อนะครับ ส่วนผสมเนี่ยของนมข้นจืดนะครับ จะแยกเป็นสองส่วนนะครับ ก็คือส่วนผสมหลักที่แสดงเปอร์เซ็นต์การ การการใส่นะครับ ก็คือจะมีตัวที่เป็นน้ำมันปาล์มโอลีนนะครับ สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ นมผง หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ buttermilk ผงนะครับ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองยี่ห้อนี้นะครับ จะมีอัตราส่วนผสมที่เท่ากันเนาะนะครับ แต่อย่างนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆตรงนี้ดีกว่า แต่มันจะมีส่วนผสมรองครับ ส่วนผสมรองที่เขาเรียกว่าสาร อิมัลซิไฟเออร์ ตัวนี้นะครับ จะมีการใช้ ใน คือใช้ใช้ใช้สารตัวนี้ครับ เหมือนกัน เหมือนกันนะครับ แต่ไม่ได้บอกส่วนผสมของทั้งสองสารนี้ว่ายี่ห้อไหนใช้มากหรือน้อยกว่ากัน นี่นะครับ จุดสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ สารเสริมตัวนี้ครับ สาร อิมัลซิไฟเออร์ มีหน้าที่ รวมระหว่างไขมันกับน้ำให้รวมตัวกัน มันจึงเกิด texture หรือรสสัมผัสนะครับ ที่ความ เขาเรียกอะไรความเข้มข้นนะครับสองยี่ห้อนี้ต่างกัน ดังนั้นนะครับสองยี่ห้อนี้เราไม่รู้แล้วว่าอะไรอะครับใส่อัตราส่วนของสารเสริมพวกนี้ครับ กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวผมพามาแนะนำนะครับว่า ทั้งสองยี่ห้อนี้มีความต่างกันที่รสชาติอย่างไรบ้าง อันดับแรกเลย ดูที่สีครับ ตัว ทีพอท ตัวนี้ครับ ทีพอท ตัวนี้ อันนี้ ทีพอท นะครับ มีความขาวมากกว่า แล้วก็ดูตัวนี้ คาร์เนชั่นมีความเป็นสีออกเหลืองๆครีมๆหน่อยมากกว่าดูทั้งสองสีครับเทียบกัน เห็นไหมครับ ตัว ทีพอทจะมีความขาวมากกว่านะครับ ซึ่ง คุณสมบัติของสาร อิมัลซิไฟเออร์ ที่ใส่ในส่วนผสมของ นมข้นข้นจืดตัวนี้ครับ นมข้นจืดตัวนี้ พอใส่เข้าไปแล้วครับ ถ้าใส่เข้าไปในปริมาณระดับหนึ่งที่เยอะขึ้นมานิดนึง มันจะทำให้ของเหลวครับ หรือว่าส่วนผสมอะมีความขาวมากกว่า ดังนั้นผมคิดว่านะครับ ความความคิดนะครับ ว่า ทีพอท นะครับ อาจจะใส่สาร มัลติไฟเออร์ ในอัตราส่วนที่เยอะกว่า คาร์เนชั่น จึงทำให้ตัว สีของนมข้นจืดมีความขาวมากกว่า นะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาลองชิมดูครับว่ามันมีความต่างกันยังไงนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมหาน้ำก่อนเพื่อที่มาล้างคอ อันนี้บอกก่อนนะครับ เป็นความเห็นส่วนตัวนะ แต่พี่ๆก็ลองไปปรับใช้กันดูในเรื่องของรสชาตินะครับ โอเค เรามาชิมกันที่คาร์เนชั่นก่อนครับ ออกเป็นแบบ นมนิดนึงนะครับ เป็นนม หอมขึ้นจมูกครับ ความ body body หมายถึงว่าความความเข้มข้นนะครับ ความเข้มข้นของมัน เหมือนเรากินอารมณ์เหมือนเรากินน้ำเปล่าอ่ะ มันว่างเปล่าใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรากินพวกนมเมจิ หรือว่ากินอะไรที่มันข้นๆนะครับ มันจะมี creamy หรือว่าความเป็น body ของมัน ไอตัวนี้ ความเป็น creamy นะครับ ความเข้มข้นอยู่กลางๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ทีพอท กันบ้างครับ ผมล้างคอก่อน อ่ะ <coughs> มาดู ทีพอท นะครับ ทีพอท อันดับแรกเรื่องกลิ่นนะครับ กลิ่นเอาจริงๆนะครับ กับความหอมแทบแยกกันไม่ออกระหว่าง คาร์เนชั่นหรือว่าลิ้นผมตาย <laughs> มันมันใกล้เคียงกันมากครับ แต่ผมรู้สึกคาร์เนชั่นจะมีความหอมของคล้ายๆมอลต์คล้ายๆนมอะครับ มากกว่ามีความเป็น butter มากกว่า นิดหน่อยครับ มันแยกกันไม่ออกเลยแทบแยกกันไม่ออกเลย แต่มีรู้สึกว่าเด่นกว่าขึ้นมานิดนึง แต่นี้ เรื่องความหอมสำหรับผมนะ ผมให้ทางคาร์เนชั่นมากกว่านิดเดียวเองนะครับ นิดเดียวเองนะครับ มามาดูเรื่องของความเป็น creamy หรือว่า body ของมัน ผมว่าอันเนี้ยจะข้นมากกว่า มีความข้นมากกว่า texture คือ มีความเข้มข้นมากกว่า นะครับ สรุปเอาเรื่องรสชาติกับความความเข้มข้นจากความรู้สึกผมนะ ตัวนี้มีความหอมกว่าเล็กน้อยนะครับ แทบแยกไม่ออก ตัวนี้มีความข้นเข้มข้นมีความ body มากกว่า ผมเข้าใจว่าน่าจะฝั่ง ทีพอท นะครับ ใส่สาร อิมัลซิไฟเออร์ ที่เป็นสารตัวภาษาอังกฤษนะครับ ที่เขียนว่า ไอ เอ็น เอส สี่ศูนย์เจ็ด สี่หนึ่งสอง อะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งคุณสมบัติตัวสารตัวนี้ครับทำให้รสชาตินะครับ หรือว่า texture รสสัมผัสนะครับ มีความข้นมากกว่า ฟันธงครับ ทีพอท เข้มข้นมากกว่า แต่คาร์เนชั่นหอมกว่านี้หน่อยนะครับ เท่านั้นเองนะครับ ต่อมาเรามาดูเรื่องต้นทุนกันบ้างนะครับ ต้นทุน อ่ะ มันจะมีอย่างนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวซูมมาตัวเลข มันจะมีตัวเลขบอกปริมาตรสอง สองตัวเลขนะครับ ซึ่งตัวนี้เขาจะบอกว่าน้ำหนักสุทธิ สามร้อยแปดสิบห้า กรัม ส่วนตรงนี้มันจะบอกว่าปริมาตรสุทธิ สามร้อยหกสิบเก้า มิลลิลิตร จากที่ผมชั่งตวงดูแล้วนะครับ ปริมาตรไอ้ปริมาณนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า กรัมจริงครับ แต่พอผมชั่งตวงไอ้พอผมใส่เข้าไปวัดค่า มิล นะครับรู้เอ่อก็คือ มิล ของผมเนี่ย มันจะเลยไปประมาณสักสิบหน่วย ก็คือเป็น สามร้อยเจ็ดสิบเก้า มิล อาจจะเป็นเพราะว่าไอ้ตัว ตัวถ้วยตวงผมอะปริมาตรอาจจะไม่ตรงเหมือนของเขาก็ได้นะครับ อาจจะได้ไม่ได้มาตรฐานเหมือนเขานะครับ แต่เอางี้หลักก็คือ คำนวณนะครับคำนวณต้นทุนนะครับ จาก สามร้อยหกสิบห้า มิล นี่แหละครับ เอา สามร้อยหกสิบห้า มิล เป็นที่ตั้งนะครับ มาคำนวณต้นทุนกันเลย อย่างเช่นนะครับ ตัว ทีพอท นะครับ ตัว ทีพอท ตัวนี้นะ น้ำหนัก สามร้อยหกสิบเก้า มิล ราคาขายนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสาม บาท ดังนั้นนะครับ วิธีคิดต้นทุนก็คือเอา ยี่สิบสาม บาทตั้ง หารด้วย สามร้อยหกสิบเก้า มิล เท่ากับว่า หนึ่ง มิล นะครับ หนึ่ง มิล เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หกสอง สตางค์นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หกสอง สตางค์นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เราใช้ ทีพอต ชงเครื่องดื่ม หนึ่ง แก้ว โดยใช้ปริมาณ ห้าสิบ มิล เท่ากับต้นทุนอยู่ที่ สามจุด สาม บาทครับ นะครับ ก็คือเราชงเครื่องดื่มใช้ปริมาณ ห้าสิบ มิล นะครับ ชงเครื่องดื่ม หนึ่ง แก้ว ต้นทุนอยู่ที่ สามจุดสาม บาทนะครับ ต่อมา คาร์เนชั่นนะครับ คาร์เนชั่นนะครับ อ่า เดี๋ยวนะให้พี่ๆดูหน่อย คาร์เนชั่น วิธีการคำนวณนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ คาร์เนชั่นนะครับ น้ำหนัก อ่า น้ำหนักนะครับ สามร้อยหกสิบเก้า มิล ราคาขายนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบหก บาท ผมซื้อราคาปลีกนะ ผมไม่ได้ซื้อราคาส่งนะครับ ดังนั้นสูตรออกมาก็คือ ยี่สิบหก หารด้วย สามร้อยหกสิบเก้า เท่ากับ หนึ่ง มิล ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดศูนย์ บาทครับ ยกตัวอย่างนะครับ เราใช้ชงเครื่องดื่ม หนึ่ง แก้ว ห้าสิบ มิล เท่ากับต้นทุนนะครับ สามจุด ห้า บาทนะครับ สรุปดังนี้ครับ ตัว ทีพอต นะครับ มีต้นทุนอยู่ที่ ต่อแก้วนะครับ สามจุดสาม บาท ตัวคาร์เนชั่นนะครับ มีต้นทุนอยู่ที่ สาม มจุดห้า บาทนะครับฉะนั้นต้นทุนต่างกันอยู่ประมาณสักสามสิบสตางค์นะครับฉะนั้นก็พี่ๆก็ลองเลือกใช้ดูตามความเหมาะสมของเรื่องของสูตรแล้วกันนะครับทีนี้ เทคนิคนะครับอย่างทุกวันนี้ครับเพื่อนๆก็จะบอกว่าข้าวอ่ามันมันของวัตถุดิบมันขึ้นราคาหรือว่าของมันแพงใช่ไหมครับดังนั้นเวลาเราซื้อนะครับอย่าซื้อปลีกเหมือนผมนะให้ซื้อเป็นแบบราคาส่งนะครับซื้อแบบเยอะๆเลยมันจะได้ราคาที่ถูกลงดังนั้นมันก็จะช่วยสู้ในเรื่องของต้นทุนวัตถุดิบได้สำหรับคลิปวันนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากนะครับยังไงก็ฝากติดตาม Masscof ของเราแล้วก็ตัวผมเองด้วยนะครับจะมาแชร์คลิปดีๆอย่างนี้ให้เพื่อนๆดูกันเรื่อยๆนะครับขอบพระคุณครับ